สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel StillPlay นะครับ และในวันนี้เรามาอยู่กับเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เปิดใหม่วันนี้เลยนะครับ โดยเกมนี้จะคล้ายๆกับ Honkai Impact นะครับผมก็เป็นเกมที่มีภาพเป็นอนิเมะนะครับสำหรับใครสายอนิเมะเนี่ยต้องถูกใจเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับ และเกมนี้เนี่ยยังเปิดให้เล่นฟรีอีกด้วยนะครับผม ทั้งแพลตฟอร์ม พี เอส โฟร์ พี ซี แล้วก็รวมไปถึง ในโทรศัพท์ด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับ ว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ เข้าไปดูพร้อมกันเลยครับผม ไป โอเคนะครับ ก็เป็น first impression นะครับผม ก็โหลดมาแล้วก็อัดกัน ให้ดูสดๆตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะ ไปนะครับ
So, what you're trying to say is that you fell here from another world?
โอ้โห นี่เธอบอกว่าเธอตกมาที่นี่จากโลกอื่นใช่ไหม อ่า เดี๋ยวผมจะพยายามแปลเท่าที่แปลทันนะ ครับผมอ่า
But when you wanted to leave and go on to the next world,
ถ้าคุณอยากจะออกจากที่นี่แล้วไปที่โลกต่อ
your path was blocked by some unknown god?
ไป แต่คุณถูกขวางไว้ด้วย พระเจ้าที่ไม่รู้จักนะครับ
Outlanders, your journey ends here.
พวกนักเดินทาง การ
Who are you?
การเดินทางของพวกเจ้าจบแล้ว
The sustainer of heavenly principles.
อะไรประมาณนี้นะครับผม
The arrogation of mankind ends now.
อ่า เดี๋ยวผมปล่อยให้ดู cutscene ดีกว่านะครับ ผมคิดว่า น่าจะ work กว่านะครับผมปะ โห ภาพโคตรสวยเลยนะครับ อ๋อ อันนี้ให้เราเลือกตัวละครนะครับผม เลือกเป็นฝั่งนี้แล้วกันนะฮะ ชอบตัวผู้หญิงนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อกันก่อนนะครับ เอาเป็น Aspexia นะครับผม โอเค อ่า โห ภาพนี้แบบ ทำเป็นอนิเมะนี่น่าจะมีแบบเสียงตอบรับที่ดีนะ ผมคิดว่านะครับ อืม โอ้ คือเอฟเฟกต์เขาแบบดีกว่าอนิเมะที่ฉายในโรงบางเรื่องอีกนะผมว่า
Wait! Don't go! Give my brother back!
เอาน้องกูคืนมา อะไรประมาณนี้
And just like that, the god took away my brother.
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไอ้พระเจ้า บ้านั่น
Some kind of seal was cast upon me, and I lost my power.
พาน้องชายฉัน ไป
So whilst we used to cross world after world,
และฉันก็สูญเสียพลัง
We are now trapped here.
ที่ ฉันใช้ในการเดินทางไปโลกต่อโลก และเราก็ติดอยู่ที่นี่นะครับ
How many years ago was it? I don't know.
มันกี่ปีผ่านมาแล้วนะ ฉันก็ไม่รู้
But I intend to find out. After I awoke, I was all alone. Right up until I met you two months ago.
Yeah, Paimon really owes you for that. Otherwise, Paimon likely would have drowned.
<laughs> ตก ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
So Paimon will do her best to be a great guide.
โอ้ยน่ารัก โคตรน่ารักเลยอะ
We should head off. Let's get going!
เราควรไปได้แล้ว โอ้โห ภาพ นี่ภาพเหรอครับ อืม คือผมไม่รู้ว่าผมปรับสุดหรือยังนะ แต่ คือมัน work มากอะทุกคน แสงเงาแบบสุดจริงนะครับ เดี๋ยวเราตามไกด์ของเราไปก่อนนะฮะ spacebar เป็นการกระโดดนะครับ แล้วก็น่าจะมีหลอด stamina ด้วยเนาะ โอเค อ๋อ มี slime โอ้โห เกม triple A ชัดๆ ผมว่าอย่าง work อะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราตามไปก่อนนะครับ อ่า F เป็นการ teleport waypoint นะครับผม โอเคนะครับผม ให้เราเปิดจุด teleport ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ อ่ะ กดตัว M เป็นการเปิด map นะฮะ ให้เราไปที่ไหนเอ่ย น่าจะจุด mark สีเหลืองเนาะ โอเค อันนี้อะไรสว่าง อ่ะ เก็บดอกไม้ได้ด้วยนะครับ ยังไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันต่อไปนะครับผม อ่ะ กด B เพื่อเปิด Inventory นะฮะ อ๋อ มีดาบ มีดาบโง่ๆอยู่หนึ่งอันนะครับ กับต้นไม้ที่เราเก็บมาเมื่อกี้
The path ends here! Guess we'll just have to climb!
อ๋อ
Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
ต้องปีนเหรอ อ๋อ โอ เค
Okay, let's take the route we planned. We're off to a statue of the Seven!
โอเค
Which of the seven are you looking for exactly?
เดี๋ยวเราจะเดินไปกันต่อนะครับ ทางนี้ โอเค เดี๋ยวผมดูแมป ก็เดี๋ยวจะเก็บของไปตามทางเนาะ ยังไม่รู้ว่าใช้อะไร แต่ผมคิดว่าไอ้พวกนี้มันน่าจะเอาไปกินได้นั่นเองนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เห็ด โอเค ไป เดี๋ยวเราไปที่ quest เราจะไม่ต้องทะเลถลายกันอีกต่อไปนะครับผม
Oh, wow!
โอ้ว้าว ไพมอน ไพมอนนะฮะ ชื่อน้อง โอ้โห นี่ถ้าให้ซื้อก็ซื้อนะเนี่ย คือภาพมันขนาดนี้อ่ะ ทุกคน
That's a statue of the Seven!
อ๋อ นั่นคือรูปปั้น Statue of the Seven นะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่า The Seven นี่คืออะไรนะ ฮะ
There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world.
อ๋อ มันเป็นสัญลักษณ์ว่า The Seven เนี่ย
Among the seven gods,
Protect ไว้รอบโลกนะครับ เหมือนปกป้องไว้
this god controls the wind.
รอบโลกนะฮะ อ๋อ The Seven God This God Control the Wind อ๋อ เหมือนว่า อ่า
Paimon's not sure whether the god you're looking for is the animal god, but...
เซเว่นคือตัวแทนของธาตุแต่ละธาตุนั่นเองนะครับผม คือเกมนี้จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดธาตุนะ เท่าที่ผมไปอ่านมาเนาะ
Paimon will take you to the animal god's place first, and there's a reason why.
อืม โอเคนะครับ ตามนี้นะครับผม อ่า Progress นะครับผม Chapter หนึ่งนะฮะ
As we all know, poetry and language flow like the wind. There'll definitely be someone there who knows about your brother. At least that's what Paimon thinks. Whether the gods actually answer you is a different story.
ไพมอนบอกเราว่า
You never know unless you try.
ลองไปถาม คน ที่อ่าอะไรนะ
So let's hop to it.
เกี่ยวกับลมดูนะครับ คนนั้นน่ะ ใช่คนหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นรูปปั้นนั่นแหละครับ ลองถามเกี่ยวกับเรื่องน้องชายเราดูนะครับ ว่าน้องชายหรือพี่ชายไม่รู้นะ ว่าแบบเขาอาจจะรู้ รู้ถึงเรื่องน้องชายของตัวละครนี้ก็เป็นได้นะครับผม อ่า
You can swim right over.
คุณสามารถว่ายน้ำได้ โอเค ว่ายไป อันนี้อะไรเอ่ย คัตซีนอีกแล้วนะครับ อ่า มาถามโดยการเอามือแตะ ใช่ป่าวะ อ่า เปิดเสา เปิดเสานะครับ อืม คือภาพสวยจริงอะทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย ธาตุแห่งลมเหรอ เราได้ธาตุเหรอ บินได้ปะเนี่ย อ่า ปลดล็อกแมปแล้วนะครับผม น่าจะเป็นครึ่งแมปแรกเนาะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ เหมือน เหมือนเสาปะ เสาในฟาคายอะ ถ้าที่ผมคิดนะ น่าจะเป็นเสาในฟาคายนะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้น
Ooh, did you just feel the elements of the world?
คุณเพิ่งรู้สึกถึง เมื่อกี้คุณเพิ่งรู้สึกถึงธาตุแห่งโลกนี้งั้นเหรอ
Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of Anemo.
เมื่อกี้คุณเพิ่งแตะรูปปั้นไปแล้วกู เอ้ย แล้วกูอะ แล้วคุณก็ได้พลังแห่งอนิมอลเหรอ อนิมอล
As much as they may want it, people in this world can never get a hold of powers as easily as you.
อืม เขาบอกว่าโลก อ่า คนในโลกนี้ไม่สามารถได้พลังมาได้ง่ายๆ เหมือนคุณอะไรประมาณนี้นะครับผม This can be good. I think I know why. It's because
Uh-huh. It's because you're not from this world to begin with.
อ๋อ คือคุณไม่ได้มาจากโลกนี้ คุณก็เลยได้พลังของโลกนี้ง่ายๆ มันก็ไ ม่มี
If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom.
อ๋อ เขาน่าจะให้เราไปที่เมืองนั้นนะครับ
Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo.
มอนส เตดเป็น เป็นเมืองแห่งสายลมนะครับ เพราะว่ามีพลังหรือ worship อะของ God of Animal อยู่นะครับ
So perhaps because you got power from the god of Anemo, you can find some clues there.
อ๋อ เขาบอกว่าถ้าคุณมีพลังของ God of Animal อยู่คุณเนี่ยสามารถหาคลับที่นั่นได้นะครับ ผม
There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your brother.
แถวนั้นน่ะมีผู้บรรเลงบาทอะบาทว่าไงอะคือนั่นแหละ บาทนี่จะเหมือนเป็นผู้บรรเลงนะครับ เขาเนี่ยจะมีข่าวสารเกี่ยวกับน้องชายคุณก็เป็น ได้
Let's move then.
โอเค งั้นเราก็ไปกันเลยนะ
The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a lovely sign.
ฮะ มันเป็นสัญ อ่า ประมาณว่าธาตุของโลกนี้ response to you นะครับ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ response เหมือนว่าถูกใจคุณน่ะ เออ เขาก็เลยให้พลังมานะครับผม พอใบหม่อนติ้งอย่างนั้นนะฮะ ใบหม่อนคิดอย่างนั้น มันเป็นสัญลักษณ์ว่าแบบธาตุแห่งลมรักคุณอะไรประมาณนี้นะฮะ ไป เฮ้ย สลามไฟ โดแม่ง อ่า เอาอ๋อ กด E นะฮะ ใช้ ใช้ธาตุ เขาสอนเราใช้ธาตุ อ่า ลองดูนะครับ ลองใหม่ ใช้ได้อีกปะ Press and hold the E to charge the skill โอเคนะครับ มี cooldown เนาะ โอเค เดี๋ยวเราหามุมก่อน ชาร์จ ปัง อ๋อ ใช้ได้เลยนะเนี่ย ถ้าลมนะครับ โอเคนะครับ Element Burst นะครับ
Be gone!
กดตัว Q โอ้อย่างกับ เอส เอโอ
These are the animal powers you got from the Statue of the Seven.
โอเค
Oh, Paimon's so jealous. Why doesn't Paimon get cool fighting powers?
Element Burst นะครับ เหมือน Unleash Element ใน เอส เอ โอ นะครับผม เอ๊บกดตัว G เพื่อ show the circle นะครับ อ๋อ โอเค อู้ อะไร มังกร
Wow, what is that?
เอา
There's something
ตะโกนคำเดียวกับกูเลย
huge in the sky!
มีบางอย่างที่ใหญ่มากอยู่บนท้องฟ้า
Uh, it's heading towards the heart of the forest! We must proceed with caution.
อะไรอะ ขี่ได้เปล่าไม่รู้นะครับ เราเพื่อซ่อนซ่อนเมาส์คือเราสามารถกด อ่า alternate ซ้ายได้นะครับผม โอเค เราเดินไปที่เมืองก่อนนะครับ ตอนนี้ โอเค Whispering World อ่านไม่ทันนะเมื่อกี้ หมู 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 ปัง เอ้า หมู หมูหายนะครับ แต่แต่ภาพสวยจริงนะฮะทุกคน โอ้
Huh? Look at that!
ดูนั่นสิ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้นี่ว่ะ เอ้านอน
Don't be afraid.
อย่ากลัวไปเลย
It's all right now. I'm back.
เพราะตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว
Is he talking to a dragon?
ฮะ เขาคุยกับมังกรกันเหรอ เหม็นปากโว้ย
Who's there?
ใครอยู่นั่นน่ะ อะไรวะน้า เอาหายตัวได้ด้วย ขี้โกงวะเนี่ย เอากูโดนล่อแล้วเนี่ย จังหวะนี้ หรือว่า อ๋อ ไม่ ไม่โดนนะครับ มังกรก็บินหนีไป
That was close. Paimon almost got blown away.
นั่นมันไกลมาก ใบหมอนเกือบโดนพัดปลิวซะแล้วเนี่ย
Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair. Thanks.
โอ้โหเขาบอกว่าที่เราไม่ปลิวไปเพราะว่า จับผมเราไว้อยู่นะ กูตี
Just what was that? Paimon thought we were gonna get eaten. Hmm. It definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon.
เราจะถามว่าการการคุยกับมังกรเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเหรอคือเมื่อกี้ดูจากใบหมอนตกใจแล้วนะครับ ไม่น่าจะเป็นเรื่องปกตินะ อ่า
Yeah, Paimon gets why you're worried. Oh, what's that? There's some kind of shiny red thingy on the big rock over there.
เขาบอกว่ามีอะไรประกายแสงอยู่บนเนินนะครับ สีแดง
Let's go take a closer look.
เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
Be careful! Paimon doesn't have a good feeling about this.
เขาบอกว่าระวังนะครับ เพราะว่า อ๋อ เป็น Crimson Crystal เหรอ โดแม่ง
Paimon's never seen a stone like this before, so Paimon can't tell what it is.
คือจะเป็นไกด์นี่ไม่เคยเจออะไรสักอย่างในโลกใบนี้เลยอะตลกเกิน
All Paimon knows is that it's dangerous. Best we put it away for now.
เท่าที่ใบหม่อนรู้ทั้งหมดไอหมอนี่อันตราย
Okay, we've got it. Now let's get out of here.
โอเค งั้นเราก็ออกจากที่นี่กันเถอะ อะไรวะ อันตรายแต่ให้เรามาหยิบ โอเค ไปกันต่อนะฮะ
Hey, you! Stop right there!
เฮ้ย คุณอยู่ตรงนั้นเลย การปรากฏตัวเหมือนอนิเมะ อุ้ย ดูหน้าสีหน้าตัวละครดิ ผมโคตรถูกใจอ่ะ
May the Anemo God protect you, stranger.
บางทีพระเจ้าอาจจะปกป้องคุณ
I am Amber, Outrider for the Knights of Favonius.
ฉันคือเอเบอร์ เป็น Outrider of the อะไรอะ for the night ให้กับ Knight of อะไรอะ Favonius เหรอ
You don't look like citizens of Mondstadt.
Favonius Favonius
Explain yourselves.
อ๋อ คุณดูไม่เหมือน Citizen คุณดูไม่เหมือนประชากรของที่นี่เลยนะ
We're not looking for trouble.
เราไม่ได้มาหา เอ้ย เราไม่ได้มาหาเรื่องนะ
That's what all the troublemakers say.
น่าจะเป็นพวกที่หาเรื่องชอบพูดกัน Hello I'm Espexia
Doesn't sound like a local name to me.
เอ่อ นั่นไม่ใช่ชื่อของ เขาเรียกว่าอะไร คนแถวนี้เลยนะ อะไรประมาณเนี้ย ชื่อดูไม่เหมือน เหมือนเราชื่อสมชายอะไรเงี้ย แล้วไปญี่ปุ่นเขาชื่อฮิเดโกะ เขาชื่อโนมุระอะไรเงี้ย เออ มันแบบไม่ใช่
And this
local อะ
mascot, what's the deal with it?
เออ มาสคอตอะ Emergency food เอ่อ อาหารฉุกเฉิน เขาถามว่าใบหม่อนเป็นตัวอะไรนะครับ เราตอบอาหารฉุกเฉินไป
Hey!
<laughs>
That's even worse than being a mascot!
So to sum it up, you're traveling partners, right?
นั่นมันแย่กว่ามาสคอตอีกนะ เออ reaction มันได้ วะ
Well, look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently. Best you get inside the city as soon as possible.
อื
It's not far from here.
ม
I'll escort you there.
เขาบอกว่าจะนำเราไปที่เมืองนะครับผม
Oh, aren't you out here for some other reason?
I am, but not to worry. I can keep you both safe while doing that too.
เขาบอกว่า
Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet.
อ๋อ เขาจะปกป้องเราให้เราปลอดภัยนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่า เขายังไม่ชัวร์ว่าจะเชื่อใจเราทั้งสองได้ไหมนะครับ
Oh, uh, I'm sorry. Probably not something I should say as a knight.
เขาบอกว่าที่เรา เขาบอกที่ ที่ ที่เขาเนี่ยต้องแบบ อ่า เข้มงวดขนาดนี้เพราะเขาเป็นไนท์นะครับ เป็นนักรบ
I give you my apologies, uh, strange yet respectable travelers.
That sounded so fake!
Do you have something against the type of language usage prescribed by the Knights of Favonius Handbook?
โอเค นะครับ
At the ready.
อันนั้นคืออะไรเอ่ย อ๋อ เราเปลี่ยนตัวได้เหรอ แสดงว่าเราเล่นได้ทั้งสองคนเลยนะครับ อ๋อ กด R ค้างเป็นการเร่งนะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายเป็นยิง R again เพื่อ cancel นะฮะ อ๋อ เราไม่ต้องกดค้างก็ได้นะครับผม
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
เป็น Outrider นะครับ
She got separated from her brother during a really, really long journey.
Outrider นี่จะ ประมาณว่า ใช้ธนูนะครับ แล้วก็ใช้ดาบ ได้ด้วยนะครับ Outrider
Paimon is her travel buddy, helping her to find her brother.
หลายๆ คนที่ไม่ได้เล่นเกม
Oh, looking for your family?
อาร์ พีจี เนี่ย
Huh.
คงจะไม่ค่อยได้ยิน อ่าอาชีพ
Uh...
Outrider นะครับผม เพราะว่าจะมีเฉพาะ
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
บางเกมเท่านั้นเนาะ อ่า
What exactly is it you need to finish doing first?
แต่ ในหลายๆเกม Outrider ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
It's simple. You'll understand in a bit.
ไปไม่สุดนะครับผม ไปไม่สุดสักสายเลยเนาะ Outrider นะครับ โอเค เราไปกันต่อนะครับผม พักเรื่อง Outrider ไว้ก่อนนะ แค่อ่าอธิบายนะครับผม เพราะอาจจะมีคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับ Outrider นะฮะ อ่ะ น่าจะเป็นจุด teleport จริงด้วย
Uh, a hilichurl!
โอ้ monster เห รอ
Quick, get it!
ล่อมัน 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 ยิง ยิง ปัง เอายิงไม่โดน
These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
อ๋อ ต้องมาเคลียร์ monster ให้หมดนะครับผม เป็นหน้าที่ของเรานะฮะ ปัง เฮ้ย ปัง headshot เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าธนูก่อน ปัง ไม่ไม่ไม่ เราใช้ตัวนี้ดีกว่า ใช้ดาบ น่าจะดีกว่านะครับ ตีไป ตี เอา stun ซ้ำได้ไหม ซ้ำได้นะครับ โสนตีไม่ได้นะ หรือยังไม่มี skill ไม่รู้นะฮะ
Huh,
อ่า โอเค
nothing to it.
ก็ไม่มากมายอะไรนี่ Nothing to it.
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there. Thanks for the backup. How'd it feel?
อ๋อ เขาเซอร์ไพรส์กับ
Now that you mention it, how is it the hilichurls ended up here?
การ เคลื่อนไหวของเรา แต่ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะ ครับผม
These creatures don't seem like the type to set up camp so close to cities like this.
อืม เขาบอกว่าดูไม่เหมือนกับแคมป์ที่ set up แบบใกล้กับเมืองเลยอะไรประมาณนี้
Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness.
อืม ปกติ แล้ว monster จะไม่ตั้งแคมป์ใกล้ๆเมือง
But because the dragon, Stormterror, has been around a lot more recently, our orchards have been destroyed and the local market has been affected as well.
ขนาดนี้นะฮะ อ๋อ อาจจะโดนไล่ที่มาจากมังกรอะไรประมาณนี้นะฮะ
When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries, so the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area.
So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city?
ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าโดนแบบรบกวนบ่อยๆเนี่ย มันก็จะมาตั้งแคมป์ใกล้ๆเมืองแล้วก็ใกล้ๆขึ้นอีกอย่างนั้นเหรออะไรประมาณนี้
Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little bit safer.
อ๋อ อย่างนั้นเราก็เลย เพราะฉะนั้นแล้วเราเลยต้องมาเคลียร์แคมป์ พวกนี้นะครับผม
Come with me. A responsible knight must make sure to see you to...
โอเค โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า Adventure Experience นะครับ ตีได้ไหม ตีได้นะครับผม ตัดต้นไม้ ได้ปะวะ ไม่ได้นะครับ โอเค เราเก็บแอปเปิลมาก่อน อุ้ย อ่า Future Tale โอเค เราน่าจะต้องกลับเมืองนะครับ เอ๊ะ อันนี้อะไรเอ่ย หุย มี talent ด้วย talent คือพรสวรรค์นะครับผม จะเป็นน่าจะเป็นระบบ skill นะฮะ อ่า โปรไฟล์นะครับ เรามีเพื่อนร่วมทีมสองคนนะครับตอนนี้ ขนนก ขนนกเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ Adventure Tale นะครับใส่ไปก่อนเนาะ โอเคนะครับ โปรไฟล์ มี story นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไว้ดูทีละอ่า การอัพเลเวลนะครับ เราสามารถใช้หนังสือประจนภัยได้เหรอ โอเค อัพไปเลยนะครับผม สามเลเวล ไป อุ้ยเมือง สวยจุมเบย โอเคนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราเอาไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวเกมดูมีอะไรเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มาเหมือนเป็น โพโลไกรส์นะครับผม หรือว่าเป็นแบบ อ่า ตัวอย่างแล้วกันเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวถ้าอยากจะดูต่อเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ก็สำหรับ Genshin Impact นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง StillPlay ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ